สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆในตรวจเช็คใบสั่งจราจรนะคะ แบบออนไลน์และก็ผ่านแอปทางรัฐนะคะ ก็คือแอปแบบนี้ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Android และก็ iOS เลยนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปในแอปเลยค่ะ จากนั้นเขาจะให้เราลงทะเบียนก่อนนะคะ ทุกคนจะต้องลงทะเบียน ยืนยันตัวตนก่อน ก็คือจะใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัวตนด้วยนะคะ เพราะเขาจะได้ทราบว่าเราคือใคร มีรถคันไหนเป็นรถของเรา เขาจะได้ดึงข้อมูลถูกนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วชื่อของเราจะปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบนขวา จากนั้นค่ะ พอลงทะเบียนเสร็จเข้าไปตรวจเช็คใบสั่งจราจรได้ที่ปุ่มยานพาหนะนะคะ รูปรถ กดเข้าไปค่ะ และไปที่ใบสั่งจราจรค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าคุณไม่มีใบสั่งจราจร แต่ถ้ามันมีนะคะ มันจะขึ้นมาเลยว่ามีค่าปรับกี่บาท สถานที่เกิดเหตุที่ไหน วันเวลาที่เกิดเหตุ แล้วก็บอกด้วยว่าชำระเงินภายในวันไหนนะคะ จะมีรายละเอียดให้เรากดเข้าไปดู พอเรากดเข้าไปดูแล้ว เราสามารถพิมพ์ใบชำระค่าปรับได้ โดยเขาจะให้ QR code มานะคะ แล้วเราสามารถชำระเงินค่าปรับนี้ผ่านธนาคารกรุงไทยค่ะ ก็จะมีให้บันทึก QR code นะคะ แล้วจากนั้นถ้าเพื่อนๆจะทำการชำระเงินก็ไปเข้าที่แอปกรุงไทย จากนั้นก็กดสแกนชำระเงินได้เลยหรือว่าถ้าคนไหนที่ไม่สะดวกที่จะชำระผ่านแอป ก็สามารถติดต่อโรงพักหรือว่าติดต่อสถานีตำรวจเพื่อไปชำระเงินได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตรวจสอบใบสั่งเบื้องต้นนะคะ หากเพื่อนๆแบบว่าสงสัยว่าตัวเองมีใบสั่งหรือเปล่า ก็สามารถเอาไปตรวจสอบดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ